ตีห้าสามสิบเก้าครับ ของวันที่สิบเจ็ด เดือนห้าสองห้าหกแปด ส่วนหลังเขาครับสว่างนะครับ ตีห้า สามสิบแปดนะ จะสว่างมาก่อนนี้แล้วแหละนิดหน่อยเพิ่งตื่นครับ เดี๋ยวเราจะไปซ่อมท่อ แตกอยู่ด้านของทางน้องน้องสาวด้านนู้นนะครับ ซ่อมท่อ พี วี ซี ท่อ พี อี ครับสปริงเกอร์แตก ท่อใหญ่หน่อย
เก้าอี้ขาดนะครับเก้าอี้นอน มาเย็บเอานะครับ ค่อยๆเย็บเอานะครับเนี่ย ที่นอนแบบ นี้ครับ นั่งนอนพักผ่อนนะครับ โอเคครับเย็บเอง ใช้เข็มใหญ่ๆนะครับแล้วได้ใหญ่ๆเลย ฝนตกนะครับหนักมากครับวันนี้ มองไม่เห็นภูเขาเลยครับ จะบ่ายสามโมงแล้วอีกหกนาทีสามโมงบ่ายสามโมงนะครับ อ่ะไม่รู้จะตกกี่นาที ดูกันต่อไปนะครับ ที่สวนหลังที่สวนหลังเขา ห้วยป่าหวายพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ เป็นฟ้าโคมคามเลยครับ สามโมง สี่สิบครับ ตกประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ น้ำนองเลยครับ สาดเข้ามาในบ้าน บรรยากาศครับ บนภูเขาหมอก เต็มกระจายเลยครับ ไปแล้วครับฝนพัดไปทางนู้นแล้วทางทิศตะวันตกเลยครับ เนี่ยที่นี่ที่ตะวันตกนะครับ ยังไม่ ยังไม่สงบแล้วไหร่ครับปอแปะปอแปะต่อนิดหน่อย จะทุ่มแล้วนะครับหกโมงกว่าหมอกเต็มภูเขาเลยครับ เห็นยอดเขานิดเดียวครับ ตรงนี้ นี่ครับโอ้โหสวยงามครับ บรรยากาศยามเย็นหลังฝนตกนะครับ หมอกเต็มเขาครับ บ้านสวนหลังเขาของเรา ก็ได้บรรยากาศ นี่ครับดู ภูเขานะครับ โอเคครับสวนหลังเขา จะมืดแล้วครับ จะทุ่มแล้วเนี่ยฟ้าสลัวสลัวแล้วครับ ดูครับ อีกเจ็ดนาทีทุ่มหนึ่ง บรรยากาศ ครับ โพเพโพเพนะครับ ไฟติดหมดแล้วครับหน้าบ้านนี่ แสงสว่าง เสาไฟฟ้าครับ